เด็กสาวมีราลุกขึ้นยืนและช่วยพยุงน้องชายขึ้นมา เด็กชายจ้องแบรนด์ตลอดเวลา เรานำของขวัญคือปลาและกบและไก่มามอบให้ท่าน เขาบอก ข้าขอขอบใจ แบรนด์นึกสงสัยว่าเขาต้องกินกบเพื่อรักษามารยาทไหม ข้าขอเสนอเนื้อกับเหล้าหมักน้ำผึ้งของวินเทอร์เฟลแก่พวกเจ้า เขาพยายามนึกถึงทุกอย่างที่เรียนมาเกี่ยวกับชาวแครนนอกที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพื้นที่ชื้นแฉะของดินแดนคอคอดและแทบไม่เคยไปจากพื้นที่ชุ่มน้ำของตนเลย พวกเขาเป็นชาวบ้านยากจน เป็นคนจับปลาล่ากบที่อาศัยอยู่ในบ้านมุงจาก ต้นออสารกับหมู่เกาะลอยน้ำที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในหนองน้ำ ว่ากันว่าพวกเขาเป็นคนขี้ขลาดที่ต่อสู้ด้วยอาวุธอาบยาพิษ และชอบซ่อนตัวจากข้าศึก มากกว่าเผชิญหน้าในการสู้รบแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่กระนั้นฮาวเลนรีดก็เป็นหนึ่งในสหายผู้ซื่อสัตย์มั่นคงที่สุดของบิดาเขาในสงครามเพื่อมงกุฎของพระราชาโรเบิร์ตก่อนที่แบรนด์จะเกิด โจเจน เด็กชายมองไปรอบห้องโถงด้วยความสงสัยใคร่รู้ ขณะที่นั่ง พวกหมาป่าโลกันอยู่ที่ไหนล่ะ ในป่าศักดิ์สิทธิ์ ริคอนตอบ แช็กกี้ทำตัวไม่ดี น้องชายข้าอยากเห็นพวกมันนะ เด็กสาวบอก วันเดอร์ตัวจ้อยพูดขึ้นเสียงดัง เขาควรระวังอย่าให้พวกมันเห็นเขาจะดีที่สุด ไม่งั้นพวกมันงับเขาแน่ พวกมันไม่กัดหรอกถ้าข้าอยู่ที่นั่น แบรนด์พอใจที่สองคนนั้นอยากเห็นหมาป่า ซัมเมอร์ไม่กัดอยู่แล้ว แล้วมันก็จะกันแช็กกี้ด็อกออกไปด้วย เขาสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับพวกชาวเลนเหล่านี้ เขาจำไม่ได้เลยว่าเคยเห็นพวกเขาสักคนมาก่อน บิดาของเขาเคยส่งจดหมายไปหาลอร์ดแห่งเกรย์วอเตอร์ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ไม่เคยมีชาวเครนนอกมาที่วินเทอร์เฟลสักคนเดียว เขาอยากคุยกับสองคนนี้มากกว่านี้ แต่ห้องโถงใหญ่เสียงดังมาก จนยากจะได้ยินใครก็ตามที่ไม่ได้นั่งอยู่ข้างกาย เซอร์ลอดริกอยู่ทางขวามือติดกับแบรนด์ เขากินกบกันจริงๆหรือ เขาถามอัศวินชรา ใช่ เซอร์ลอดริกพูด ทั้งกบและปลาและกิ้งก่าราชสีห์แล้วก็นกทุกชนิด พวกเขาอาจไม่มีแกะและควายก็ได้ แบรนด์คิด เขาสั่งให้คนรับใช้นำเนื้อแกะติดซี่โครงกับเนื้อออร็อกซ์ที่แล่เป็นชิ้นบางมาให้ทั้งสอง และเติมสตูเนื้อกับข้าวบาเร่ในชามไม้ พวกเขาดูจะชอบพอสมควร เด็กสาวจับได้ว่าเขากำลังจ้องเธอและยิ้มให้ แบรนด์หน้าแดงเรื่อและมองไปทางอื่น ครู่ใหญ่ต่อจากนั้นหลังจากขนมหวานทั้งหมดถูกยกออกมาและล้างคอด้วยเหล้าองุ่นฤดูร้อนหลายแกลลอน อาหารก็ถูกเก็บไปและโต๊ะถูกเลื่อนไปติดผนังเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับเต้นรำ ดนตรีเริ่มคึกคักขึ้น คนตีกลองร่วมผสมโรม หอเชอร์อัมเบอร์นำเขาศึกโค้งอันยักษ์คาดแถบเงินขึ้นมา เมื่อนักขับลำนำร้องถึงตอนหนึ่งในเพลงราตรีที่สิ้นสุด ซึ่งหน่วยพิทักษ์ราตรีขี่ม้าออกไปพบกับพวกอมนุษย์ ในการศึกเพื่อรุ่งอรุณ เขาก็เป่าเสียงดังสนั่น ทำให้สุนัขทุกตัวเห่า ชายจากโกรเวอร์สองคนเริ่มบรรเลงเสียงแหลมสูงวนไปมาด้วยปีกกับเพาะสัตว์กับพินไม้ มอสอัมเบอร์ลุกขึ้นเป็นคนแรกเขาคว้าแขนสาวใช้ที่เดินผ่านมา ทำเหยือกเหล้าองุ่นหลุดจากมือนางแตกกระจายบนพื้น ท่ามกลางเสือกกและกระดูกและเศษขนมปังที่เกลื่อนพื้นหิน เขาจับนางหมุนไปมาและหมุนเป็นวงกลมและโยนนางขึ้นในอากาศ เด็กสาวหัวเราะกรีดกราดเสียงแหลมและหน้าแดงเมื่อกระโปรงที่สวมหมุนสะบัดและเปิดขึ้น ในไม่ช้าคนอื่นๆก็เข้าร่วมด้วยโฮดอร์เริ่มเต้นคนเดียว ขณะที่ลอร์ดไวแมนขอเบธคาร์เซลตัวน้อยเป็นคู่เต้น เขาเคลื่อนตัวได้อย่างสง่างามแม้จะมีขนาดตัวใหญ่ยักษ์ เมื่อเขาเหนื่อยคลายเซอร์วินก็เต้นรำกับเด็กหญิงแทน เซอร์ลอดริกเข้าไปหาท่านหญิงฮอนวูดแต่นางขอตัวและกลับไป แบรนดูอยู่นานพอควรตามมารยาทจากนั้นก็เรียกโฮดอมา เขาทั้งร้อนและเหนื่อยหน้าแดงจากเหล้าองุ่น และการเต้นรำก็ทำให้เขาเศร้า มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีวันทำได้ ข้าอยากไปแล้ว โฮดอ โฮดอตะโกนตอบพร้อมกับคุกเข่า เมสเตอร์ลูวินกับเฮเฮดอุ้มเขาใส่ลงในตะกร้า พวกชาวบ้านแห่งวินเทอร์เฟลเคยเห็นภาพนี้มานับครึ่งร้อยครั้ง แต่ไม่ต้องสงสัยว่ามาดูแปลกพิลึกในสายตาแขกเรือ ซึ่งบางคนสงสัยใคร่รู้มากกว่าจะทำตัวสุภาพ แบรนด์รู้สึกถึงสายตาที่จับจ้อง พวกเขาออกไปทางด้านหลังแทนที่จะเดินไปตลอดความยาวของห้องโถง แบรนด์ก้มศีรษะเมื่อพวกเขาลอดผ่านประตูสำหรับท่านลอร์ด ในทางเดินแสงสลัวนอกห้องโถงใหญ่ พวกเขาพบกับโจเซฟนายอัศวบาลกำลังวุ่นกับการขี่อะไรอังยืนอยู่ เขาผลักผู้หญิงที่แบรนด์ไม่รู้จักติดผนัง กระโปรงของนางอยู่รอบเอว นางหัวเราะคิกคักจนกระทั่งโฮดอหยุดมอง จากนั้นนางก็กรีดร้อง อย่าไปยุ่งกับพวกเขาโฮดอ แบรนด์ต้องบอกเขา พาข้าไปห้องนอนเถิด โฮดอแบกเขาขึ้นบันไดวนไปยังหอคอยและคุกเข่าลงข้างราวเหล็กที่มีเคนติดไว้บนผนัง แบรนด์ใช้ราวพวกนั้นพาตัวเองไปที่เตียง โฮดอถอดรองเท้าบูทกับกางเกงให้เขา ทีนี้เจ้าก็กลับไปที่งานเลี้ยงได้แล้วแต่อย่าไปยุ่งกับโจเซฟแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะ แบรนด์ว่า โฮดอ โฮโรตอบพร้อมกับผงกศีรษะ เมื่อแบรนด์เป่าเทียนข้างเตียงดับ ความมืดก็เข้าปกคลุมเขาเหมือนผ้าห่มผืนนุ่มที่คุ้นเคย เสียงดนตรีเบาแว่วลอยผ่านหน้าต่างที่ปิดบานเกล็ดเข้ามา บางสิ่งที่บิดาเคยบอกเขาเมื่ออย่างเล็กหวนกลับมาในทันใด เขาเคยถามลอร์ดเอ็ดดาร์ดว่าราชองครักษ์เป็นพวกอัศวินที่เก่งกาจที่สุดอย่างแท้จริงใน7ราชอาณาจักรใช่หรือไม่ ไม่ใช่อีกแล้ว เขาตอบ แต่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เป็นตัวอย่างอันดีงามให้กับโลก มีคนที่เก่งที่สุดในบรรดาทั้งหมดหรือไม่ อัศวินเก่งกาจที่สุดที่ข้าเคยพบก็คือเซอร์อาร์เธอร์เดย์ เขาต่อสู้ด้วยดาบที่ชื่อดอน ซึ่งตีขึ้นจากใจกลางของดาวตก ใครๆเรียกเขาว่าดาบแห่งรุ่งอรุณ แต่เขาคงจะฆ่าข้าไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะฮาวเลนรีด บิดาของเขาเศร้าลงเมื่อพูดถึงตรงนี้ และไม่ยอมพูดอะไรอีก แบรนนึกอยากให้ตนถามออกไปว่าเขาหมายความว่าอย่างไร เขาเข้านอนพร้อมกับหัวที่เต็มไปด้วยเรื่องอัศวินในชุดเกราะแวววาว ต่อสู้ด้วยดาบที่เรืองแสงดุจเพลิงดารา แต่เมื่อความฝันมาเยือน เขาอยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง กลิ่นต่างๆจากห้องครัวและห้องโถงใหญ่ แรงแทบจะราวกับว่าเขายังไม่ออกจากงานเลี้ยง เขาเดินด้อมๆมองๆใต้ต้นไม้ น้องชายตามหลังมาติดๆ คืนนี้มีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด เต็มไปด้วยเสียงโหยหวนของฝูงมนุษย์ที่เล่นสนุกกัน เสียงพวกนั้นทำให้เขากระสับกระส่าย เขาอยากจะวิ่ง อยากจะล่า เขาอยากจะ เสียงเหล็กดังกราวๆทำให้หูของเขาตั้งขึ้น น้องชายของเขาได้ยินเหมือนกัน ทั้งสองวิ่งตัดพุ่มไม้ไปยังเสียงนั้น ขณะกระโดดข้ามน้ำนิ่งที่ธารสีขาวสายเก่า เขาได้กลิ่นของคนแปลกหน้า กลิ่นมนุษย์ที่ผสมกลมกลืนกับกลิ่นหนังและดินและเหล็ก ผู้บุกรุกเข้าไปในป่าสองสามหลาแล้วเมื่อเขาไปพบเข้า สตรีกับเด็กชาย ผู้ไม่มีอาการหวาดกลัวแม้แต่น้อย แม้กระทั่งเมื่อเขาเผยให้เห็นฟันสีขาว น้องชายของเขาคำรามเสียงต่ำในลำคอ แต่พวกนั้นก็ยังไม่วิ่งหนี พวกมันมากันแล้ว สตรีผู้นั้นพูด มีรา ส่วนหนึ่งในกายเขากระซิบ เด็กชายบอบบางผู้นอนหลับไหลและหลงหายไปในความฝันของหมาป่า เจ้ารู้ไหมว่าพวกมันจะตัวใหญ่ได้ขนาดนี้ พวกมันจะตัวใหญ่กว่านี้อีกกว่าจะโตเต็มที่ เด็กชายพูดขณะมองพวกเขาด้วยดวงตาโตสีเขียวที่ไร้ความหวาดกลัว เจ้าตัวสีดำอัดแน่นไปด้วยความกลัวและความโกรธแค้น แต่เจ้าตัวสีเทาแข็งแรง แข็งแรงกว่าที่มันรู้ เจ้ารู้สึกได้ไหมพี่สาว ไม่ เธอพูดพร้อมกับเลื่อนมือหนึ่งไปยังด้ามมีดยาวสีน้ำตาลที่พกอยู่ ระวังตัวให้ดีโจเจน มันจะไม่ทำร้ายข้าหรอก นี่ไม่ใช่วันตายของข้า คนที่เป็นผู้ชายเดินมาหาพวกเขาไม่กลัวเกรงและเอื้อมมือออกมาที่ช่วงปากของเขา สัมผัสแผ่วเบาดุจสายลมฤดูร้อน ขณะที่นิ้วมือนั้นปัดผ่าน ป่าก็เลือนหายและผืนดินนั้นกลับกลายเป็นควันอยู่ใต้เท้าของเขา และหมุนคว้างห่างออกไปพร้อมเสียงหัวเราะ จากนั้นเขาก็หมุนควงและร่วงหล่น ล่วงหล่น ตอนแคทลีน ขณะที่นางนอนหลับอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าสูงๆต่ำๆแคทลีนฝันว่าแบรนด์หายเป็นปกติอีกครั้ง อายากับซานซ่าจับมือกันและริคอนก็ยังเป็นทารกแนบอกของนาง รอบที่ไร้มงกุฎเล่นดาบไม้ และเมื่อทุกคนหลับอย่างปลอดภัยแล้ว นางก็พบเน็ตอยู่บนเตียงกำลังยิ้มให้ มันหอมหวานหอมหวานและจากไปเร็วเกิน รุ่งอรุณมาถึงอย่างโหดร้าย แสงสว่างเป็นดังกริด นางตื่นขึ้นมาด้วยความปวดร้าวเดียวดายและอ่อนล้า อ่อนล้าจากการขี่ม้าอ่อนล้าจากความเจ็บปวด อ่อนล้าจากภาระหน้าที่ ข้าอยากร้องไห้นางคิด ข้าอยากมีใครปลอบ ข้าเหนื่อยเหลือเกินกับการทำตัวเข้มแข็ง ข้าอยากโง่เง่าและหวาดกลัวสักครั้ง แค่ช่วงเวลาสั้นๆเพียงเท่านั้นสักวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ข้างนอกกระโจมของนางผู้ชายเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว นางได้ยินเสียงม้าร้องเบาๆชาร์ดบ่นเรื่องหลังที่แข็งทื่อของตน เซอร์แวนเดลเรียกหาธนู แคทลีนนึกอยากให้พวกนั้นไปเสียให้หมด พวกเขาเป็นคนดีซื่อตรงจงรัก แต่นางเหนื่อยหน่ายพวกเขาทุกๆคน ลูกๆต่างหากที่นางโหยหา วันหนึ่ง นางสัญญากับตัวเองขนาดนอนอยู่บนเตียง วันหนึ่งนางจะยอมให้ตัวเองเข้มแข็งน้อยกว่านี้แต่ไม่ใช่วันนี้ จะเป็นวันนี้ไม่ได้ นิ้วมือของนางดูงุ่มง่ามกว่าปกติขณะคลำไปบนเสื้อผ้า นางคิดว่านางควรรู้สึกขอบคุณที่ยังใช้มือทั้งสองข้างได้ กริชนั้นเป็นเหล็กกล้าวาลิเลีย และเหล็กกล้าวาลิเลียก็บาดคมและลึก แค่ดูแผลเป็นแล้วนั้นนางก็จำได้แล้ว ข้างนอกชาร์ดกำลังคนข้าวโอ๊ตในการต้ม ขณะที่เซอร์แวนเดลแมนเดรีนั่งร้อยสายธนูของตนอยู่ ท่านหญิง เขาพูดเมื่อแคทลีนโผล่ออกมา ทุ่งหญ้าตรงนี้มีนกด้วยถ้านึกอยากกินนกกระทาย่างเป็นอาหารเช้าวันนี้ไหม ข้าว่าข้าวโอ๊ตกับขนมปังก็พอแล้วสำหรับเราทุกคน เรายังต้องขี่ม้ากันอีกหลายโยชน์นะเซอร์แวนเดล ตามที่ท่านต้องการท่านหญิง ใบหน้ากลมเหมือนดวงจันทร์ของอัศวินดูหม่นลง ปลายหนวดยาวสองข้างริมฝีปากเหมือนสิงโตทะเลกระตุกด้วยความผิดหวัง ข้าวโอ๊ตกับขนมปังจะมีอะไรดีไปกว่านั้น เขาเป็นหนึ่งในชายที่อ้วนที่สุดที่แคทลีนเคยรู้จัก แต่ไม่ว่าเขาจะรักอาหารการกินมากสักเพียงใด เขาก็รักเกียรติของตนยิ่งกว่า เจอต้นเนเทิลแล้วก็ชงชาไว้ ชาร์ตประกาศท่านหญิงจะดื่มสักถ้วยไหม เอาสิ ขอบใจ นางประคองชาในสองมือที่มีแผลเป็นและเป่าให้เย็น ชาร์ดเป็นหนึ่งในคนของวินเทอร์เฟล ร็อบส่งคนฝีมือดีที่สุดของเขา 20 คน มาพานางไปหาเรนลี่โดยปลอดภัย เขาส่งพวกลอร์ดมาด้วย5 คน ซึ่งชื่อและชาติกำเนิดอันสูงส่ง จะช่วยให้ภารกิจของนางมีน้ำหนักและมีเกียรติมากขึ้น ขณะที่พวกนางเดินทางลงใต้ โดยคอยอยู่ให้ห่างจากเมืองและป้อมที่มั่นต่างๆนั้น พวกนางเห็นกลุ่มผู้ชายในชุดเกราะมากกว่า1ครั้ง และเห็นควันไฟที่ขอบฟ้าทางทิศตะวันออก แต่ไม่มีใครกล้าก่อกวนพวกของนาง พวกนางอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นภัยคุกคาม และมีจำนวนมากเกินกว่าจะตกเป็นเหยื่อโดยง่าย เมื่อข้ามแม่น้ำทมิฬมาแล้ว ช่วงที่ลำบากที่สุดก็ผ่านพ้นไป ตลอดเวลา4 วันที่ผ่านมา พวกนางไม่เห็นสัญญาณของสงคราม แคทลีนไม่เคยต้องการสิ่งนี้ นางบอกร็อบเช่นนี้ตอนที่อยู่ที่ริเวอร์รัน ครั้งสุดท้ายที่ข้าพบเรนลี่ เขาเป็นเด็กชายอายุไม่มากไปกว่าแบรนด์ ข้าไม่รู้จักเขา ส่งใครคนอื่นไปเถิด ที่ของข้าคือที่นี่กับท่านพ่อของข้า ไม่ว่าเขาจะมีเวลาเหลือแค่ไหนก็ตาม บุตรชายมองนางด้วยความหนักใจ ไม่มีใครอื่นอีกแล้ว ข้าไปด้วยตัวเองไม่ได้ ท่านพ่อของท่านก็ป่วยหนักเกินไป ปลาดำก็เป็นหูเป็นตาของข้า ข้าไม่กล้าเสี่ยงเสียเขาไป ส่วนน้องชายท่าน ข้าก็จำเป็นต้องรักษาให้รักษาริเวอรานไว้เมื่อเราเคลื่อนพล เคลื่อนพลหรือ ไม่มีใครบอกนางเรื่องการยกทัพสักคำ ข้านั่งรอการสงบศึกอยู่ที่ริเวอรันไม่ได้ มันทำให้ข้าดูราวกับว่ากลัวที่จะออกสนามรบอีกครั้ง เมื่อไม่มีศึกให้สู้ไพร่พลก็เริ่มนึกถึงครอบครัวและการเก็บเกี่ยว ท่านพ่อเคยบอกข้าอย่างนั้น แม้แต่พวกชาวเหนือของข้าก็เริ่มกระวนกระวาย ชาวเหนือของข้านางคิด เขาถึงกับเริ่มพูดจาเหมือนพระราชาแล้ว ไม่มีใครเคยตายด้วยความกระวนกระวายหรอก แต่ความหุนหันพลันแล่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราหว่านเมล็ดไว้แล้ว รอให้มันเติบโตเถิด รอบสายศีรษะอย่างดื้อรั้น เราโปรยบางเมล็ดไปในสายลม ก็เท่านั้นเอง ถ้าไลซ่าน้องสาวของท่านกำลังมาช่วยเรา ป่านนี้เราคงได้ข่าวแล้ว เราส่งนกไปเอียรี่กี่ตัวแล้ว 4ใช่ไหม ข้าต้องการสันติภาพเหมือนกัน แต่ทำไมพวกแลนนิสเตอร์ถึงควรจะให้ล่ะ อะไรก็ตามแก่ข้าด้วยล่ะ ถ้าข้าเอาแต่นั่งอยู่ที่นี่ระหว่างที่กองทัพของข้าล้มหายตายจากไปรอบตัวอย่างรวดเร็ว ราวกับหิมะในฤดูร้อน เพราะฉะนั้นแทนที่จะดูขี้ขลาดตาขาว เจ้าก็เลยจะเต้นไปตามเสียงปี่ของลอร์ดไทวินงั้นหรือ นางโต้กลับ เขาอยากให้เจ้าเคลื่อนพลไปฮาเรนฮอลล์ ลองถามท่านอาบรีเดนดูว่า ข้าไม่ได้พูดถึงฮาเลนฮอลเลย รับว่า เอาล่ะ ท่านจะไปหาเรนลี่แทนข้าไหม หรือข้าต้องส่งจอนตัวใหญ่ไป ความทรงจำนั้นเรียกรอยยิ้มเหนื่อยๆขึ้นมาบนใบหน้าของนาง ช่างเป็นลูกเล่นที่เห็นได้ชัดเจน แต่นับว่าสมตัวกับสำหรับเด็กหนุ่มวัย15 รับรู้ว่าผู้ที่ไร้ความเหมาะสมอย่างจอนตัวใหญ่อัมเบอร์จะเป็นเช่นไร เมื่อเจรจากับคนอย่างเลนรี่บาราเทียน และเขารู้ว่านางรู้เรื่องนั้นด้วย นางจะทำอะไรได้ นอกจากยินยอมและภาวนา ขอให้บิดานางยังมีชีวิตอยู่จนกว่านางจะกลับมา ทลอดฮอร์สเตอร์แข็งแรงดี เขาคงไปด้วยตัวเอง นางรู้ ถึงกระนั้นการร่ำลาก็เป็นเรื่องยากลำบากยิ่ง เขาจำนางไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อนางเข้าไปบอกลา มินิซ่า เขาเรียกนาง ลูกๆอยู่ไหนล่ะ แม่หนูแคทของข้า ไลซ่าที่น่ารักของข้า แคทลีนจูบเขาที่หน้าผากและบอกว่าลูกน้อยของเขาสบายดี รอข้าก่อนนะ นายข้า นางพูดเมื่อดวงตาของเขาปิดลง ข้าเคยรอท่านหลายครั้งเหลือเกิน ครั้งนี้ท่านต้องรอข้านะ โชคชะตาผลักดันข้าลงใต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แคทลีนคิด ขณะจิบชารสฝาด ทั้งที่ข้าควรจะขึ้นเหนือกลับบ้าน นางได้เขียนจดหมายถึงแบรนด์กับริคอน คืนสุดท้ายที่ริเวอร์รัน ข้าไม่ได้ลืมพวกเจ้า ลูกๆที่น่ารักของข้า เจ้าต้องเชื่อเรื่องนั้น เพียงแต่พี่ชายของเจ้าต้องการข้ามากกว่า เราน่าจะไปถึงแมนเดอร์ตอนบนวันนี้ท่านหญิง เซอร์แวนเดลแจ้งบอกขณะที่ชาร์ตักข้าวโอ๊ตต้ม ลอร์ดเรนรี่จะอยู่ไม่ไกลแล้ว หากเป็นจริงดังที่เขาพูดกัน แล้วข้าจะบอกเขาว่าอะไรเมื่อข้าพบเขา บอกว่าลูกชายข้าไม่นับเขาเป็นพระราชาที่แท้จริงงั้นหรือ นางไม่รู้สึกสนุกกับการพบกันครั้งนี้ พวกนางต้องการมิตรไม่ใช่ศัตรูเพิ่ม แต่รอบจะไม่มีทางคุกเข่าคารวะ ชายที่เขารู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์ ชามของนางว่างเปล่า ทว่าแคทลีนก็แทบจะไม่ได้ว่าได้ลิ้มรสข้าวต้ม นางวางมันลงข้างๆ ได้เวลาที่เราต้องไปแล้ว ยิ่งนางพูดกับเลนลี่เร็วขึ้นเท่าไหร่ นางก็ยิ่งได้กลับบ้านเร็วขึ้นเท่านั้น นางขึ้นมาเป็นคนแรกและออกนำขบวน ฮันมอเรนขี่ม้าเคียงข้างนาง ถือธงประจำตระกูลสตาร์ก ม้าป่าโลกันสีเทาบนพื้นสีขาวน้ำแข็ง พวกนางยังอยู่ห่างจากค่ายของเรนลี่ เป็นระยะทางขี่ม้าครึ่งวัน เมื่อมีคนมาพาตัวไป โรบินฟรินลาดตระเวนไปล่วงหน้าเพื่อดูลาดเลา และควบม้ากลับมา พร้อมกับคำบอกเล่าว่า เห็นนักมองไกลที่เฝ้าดูจากหลังคาโรงกังหันลมลิบๆ กว่าคณะของแคทลีนจะไปถึงกังหัน ชายคนนั้นก็หายไปนานแล้ว พวกนางเดินหน้าต่อไปได้ไม่ถึงไมล์ดีก่อนที่กองหน้าของเรนลี่ จะขี่ม้าพุ่งตรงมาหา ชาย20 คนในชุดเกราะโซ่ถักบนหลังม้า นำโดยอัศวินผู้มีเคราแซมสีเทากับนกบลูเจบนเสื้อนอก เมื่อเขาเห็นนางเขาก็ควบม้าเหยาะย่างตรงมาหานางตามลำพัง ท่านหญิง เขาเรียก ข้าขออนุญาต ข้าคือเซอร์โคเลนแห่งกรีนพูล พื้นที่ที่ท่านเดินทางข้ามเหล่านี้เป็นที่อันตราย ธุระของเราเร่งด่วน นางตอบเขา ข้ามาในฐานะทูตของบุตรชายข้า ร็อบสตาร์ก ราชันแห่งแดนเหนือ เพื่อเจรจากับเรนดี้บาราเทียน ราชันแห่งแดนใต้ พระราชาเลนลี่ได้รับการสวมมงกุฎและเจิมเป็นลอร์ดแห่งทั้ง7ราชอาณาจักรท่านหญิง เซอร์โคเลนตอบแต่อย่างมีมารยาทพอสมควร ฝ่าบาทตั้งค่ายพักกับทัพของพระองค์ใกล้กับบิทเทอร์บริดจ์ตรงที่กุหลาบมันคาตัดกับแม่น้ำแมนเดอร์ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะพาท่านไปพบพระองค์ อัศวินยกมือในเกราะโซ่ถักขึ้น และคนของเขาก็ตั้งแถวคู่ขนาน แคทลีนกับองครักษ์ของนาง พาไปหรือคุมตัวไปกันแน่ นางนึกสงสัย ไม่มีสิ่งใดที่จะทำได้นอกจากไว้ใจในเกียรติยศของเซอร์โคเลนกับลอร์ดเรนรี่ พวกนางเห็นควันจากกองไฟในค่ายเมื่อยังอยู่ห่างจากแม่น้ำราว1 ชั่วโมง จากนั้นก็มีเสียงลอยข้ามไรนา และท้องทุ่งและที่ราบสูงสูงต่ำต่ำ ได้ยินไม่ถนัดเหมือนเสียงพึมพำของทะเลที่อยู่ไกลๆ แต่ยิ่งดังขึ้นเมื่อพวกนางขี่ม้าไปไกลยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาที่พวกนางมองเห็นสายน้ำขุ่นด้วยโคลนของแม่น้ำเมนเดอร์ที่เป็นประกายในแสงอาทิตย์ พวกนางก็ฟังออกว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงผู้ชาย เสียงกระทบของเหล็กกล้าและเสียงร้องของม้า แต่ขณะนั้นทั้งกระเสียงและควันไฟไม่ได้เตรียมใจพวกนางว่าจะพบกับทัพใหญ่ กองไฟหุงต้มนับพันส่งควันสีจางขึ้นเต็มอากาศ ลำพังแถวของม้าก็ยืดยาวไปหลายโยชน์ แน่นอนว่าป่าถูกโค่นเพื่อเอาไม้มาทำเสาสูงสำหรับติดธง เครื่องโจมตีขนาดมหึมา เรียงรายตามแนวขอบหญ้าของกุหลาบมังคา ทั้งเครื่องเหวี่ยงกระสุน เครื่องเหวี่ยงหิน และเสากระทุ้ง วางอยู่บนล้อที่สูงกว่าคนบนหลังม้า ปลายเหล็กกล้าของทวนเป็นสีแดงเพลิงด้วยแสงอาทิตย์ ราวกับอาบเลือดมาแล้ว ขณะที่กระโจมของเหล่าอัศวินและหลอดชั้นสูงผุดขึ้นมาจากต้นหญ้าเหมือนดอกเห็ดผ้าไหม นางเห็นพวกผู้ชายกับหอกและพวกผู้ชายกับดาบ พวกผู้ชายในหมวกเหล็กกล้ากับเสื้อเกราะโซ่ถัก บรรดาผู้ติดตามค่ายเดินวางท่าหวานเสน่ห์ พลธนูติดขนนกบนลูกศร พลเกวียนขับเกวียน คนเลี้ยงหมูไล่ต้อนหมู เด็กรับใช้วิ่งส่งสาร อัศวินฝึกหัดรับดาบ อัศวินขี่ม้าฝึกเชื่อง เด็กเลี้ยงม้าจูงม้าศึกอารมณ์ร้าย คนพวกนี้น่ากลัวทีเดียว เซอร์เวนเดลเมเดลีตั้งข้อสังเกต ขณะที่พวกนางข้ามสะพานหินโบราณ อันเป็นที่มาของชื่อ Bitter Bridge ใช่เลยล่ะ แคทลีนเห็นด้วย ดูเหมือนว่าผู้กล้าเกือบทุกคนของแดนใต้มาตามเสียงเรียกของเรนลี่ กุหลาบทองแห่งไฮการ์เดนพบเห็นได้ทุกหนแห่ง เย็บติดบนหน้าอกข้างขวาของนักรบและคนรับใช้ โบกกระพือและปลิวสะบัดจากธงผ้าไหมสีเขียว ที่ประดับทวนกับเหลา และวาดอยู่บนโล่ที่แขวนอยู่นอกกระโจม ของบรรดาลูกชาย พี่น้อง เครือญาติ และลุงลุงอาอาของตระกูลไทเลล แคทลีนยังสังเกตเห็นหมาจิ้งจอกกับดอกไม้ของตระกูลฟอเรน แอปเปิลสีเขียวกับอิฐสีแดงของตระกูลฟอร์สเวย์ พรานป่าที่กำลังก้าวย่างของลอร์ดชาลี ใบโอ๊กของตระกูลโอ๊กฮาร์ต นกกระเรียนของตระกูลเครน ฝูงผีเสื้อสีดำกับสีส้มของตระกูลมัลเลนดอร์ อีกฟากของแม่น้ำเมนเดอร์ บรรดาลอร์ดแห่งวายุได้ชูธงของตนขึ้น บรรดาลอร์ดผู้เชิญธงของเรนลี่ที่ให้สัตย์สาบานต่อตระกูลบาราเทียนและสตรอมเอน แคทลีนจำนกไนติงเกลของไบรซ์คาร์ลอนได้ ปากกาขนนกของพวกเพนโรส และเต่าทะเลของลอร์ดเอสเตอร์มอน สีเขียวบนพื้นเขียว แต่กระนั้นสำหรับโล่ทุกอันที่นางรู้จัก กลับมีกว่า10อันที่แปลกตาสำหรับนาง เป็นของลอร์ดชั้นผู้น้อยที่สาบานตนต่อบรรดาลอร์ดผู้เชิญธง และอัศวินพเนจร กับทหารม้าอิสระที่แห่กันมาทำให้เรนลี่บาลาเทียนเป็นพระราชา ทั้งในความเป็นจริงและในนาม ธงประจำตัวของเรนลี่เองปลิวสูงกว่าทุกผืน จากยอดหอโจมตีที่สูงที่สุด โครงสร้างขนาดมหึมาทำจากไม้โอ๊กติดล้อที่คลุมทับด้วยหนังดิบ มีธงศึกผืนใหญ่ที่สุดเท่าที่แคทลีนเคยเห็นพริ้วสะบัด ผ้าผืนนั้นใหญ่พอจะปูห้องโถงได้หลายห้อง เป็นสีทองระยิบระยับ มีกวางสวมมงกุฎของบาราเทียนสีดำอยู่บนธง ชูขาหน้าสูงด้วยความภาคภูมิ ท่านหญิง ท่านได้ยินเสียงนั้นไหม อาสลิสมอเรนถาม ขณะชักม้าเหยาะเข้ามาใกล้ นั่นมันอะไร นางนิ่งฟัง เสียงตะโกน เสียงม้าร้องลั่น เสียงเหล็กกล้ากระทบกัน และเสียงโห่ร้อง เสียงโห่ร้อง นางพูด พวกนางกำลังขี่ม้าขึ้นเนินที่ไม่ชันนัก ไปยังแถวกระโจมสีสันสดใสบนยอด ขณะผ่านระหว่างหมู่กระโจม กลุ่มคนที่เบียดเสียดเริ่มหนาแน่นขึ้น เสียงพวกนั้นดังขึ้น และจากนั้นนางก็เห็น เบื้องล่าง ใต้เชิงเทินที่สร้างจากหินกับไม้ของปราสาทขนาดเล็กหลังหนึ่ง กำลังมีการต่อสู้กันพันละวัน ท้องทุ่งถูกปราบจนโล่งทั้งรั้วและเฉลียงที่นั่งและส่วนกั้นระหว่างผู้เข้าประลองถูกสร้างขึ้นโดยเร็ว ผู้คนหลายร้อยมารวมตัวกันเพื่อเฝ้าดู อาจจะถึงหลายพัน จากสภาพของพื้นดินที่แหลกเละเป็นโคลนและเกลื่อนไปด้วยเศษชุดเกราะบุกับทวนหัก พวกเขาสู้กันมาเป็นวันหรือมากกว่านั้นแต่ตอนนี้จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว จำนวนอัศวินที่ยังอยู่บนหลังม้ามีไม่ถึง20คน กำลังพุ่งเข้าปะทะและฟาดฟันกัน ขณะที่คนดูและผู้แข่งขันที่แพ้ส่งเสียงโห่ร้องให้กำลังใจ นางเห็นม้าศึกสองตัวปะทะกันในชุดเกราะเต็มยศ และร่วงลงไปกับพื้นเป็นกองเหล็กกล้ากับเนื้อม้าปนกันยุ่ง การประลองยุทธ ฮาสมอเล่นประกาศเขาติดนิสัยชอบประกาศสิ่งที่เห็นอยู่ชัดๆออกมาเสียงดัง โอ้วิเศษไปเลย เซอร์แวนเดลแมนเจลีพูดเมื่ออัศวินในชุดผ้าคลุมไหล่ ไหลทางสีรุ้ง หมุนตัวมาฟาดขวานด้ามยาวด้วยหลังมือ ทำให้โล่ของชายที่ไล่กวดเขาแตกเป็นชิ้นๆและส่งอีกฝ่ายหมุนติ้วไปบนโกลน การเบียดเสียดข้างหน้าพวกนางทำให้การเดินต่อหน้าต่อไปเป็นไปอย่างยากลำบาก ท่านหญิงสตาร์ค เซอร์โคเลนพูดถ้าคนของท่านจะกรุณารออยู่ที่นี่ข้าจะพาท่านไปพบพระราชา ตามที่ท่านว่า นางออกคำสั่งแม้ว่าต้องพูดเสียงดังให้ได้ยินเหนือเสียงอื้ออึงของการประลองยุทธ เซอร์คอเลนจูงม้าของตนเดินฝ่าฝูงชนไปช้าๆ โดยมีแคทลีนขี่ม้าตามหลัง เสียงคำรามดังขึ้นจากฝูงชน เมื่อชายเคราแดงที่ไม่ได้สวมหมวกเกราะและมีรูปกริฟฟินบนโล่ล้มลงตรงหน้า อัศวินร่างยักษ์ใหญ่ในชุดเกราะสีน้ำเงิน ดาบเหล็กกล้าของเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มรวมทั้งลูกตุ้มหนามทื่อๆที่เขาแกว่งอย่างรุนแรง ม้าของเขาประดับตราสัญลักษณ์สีช่องรูปดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ของตระกูลทาร์ต รอนเน็ตแดงล้มแล้วบ้าสิ้นดี ชายคนหนึ่งสบถลอลัสจะจัดการเจ้าน้ำเงิน ชายคนหนึ่งตอบก่อนที่เสียงคำรามจะดังกลบคำพูดที่เหลือของเขา ชายอีกคนล้มลง ติดอยู่ใต้ร่างม้าที่บาดเจ็บของเขาเอง ทั้งคนและม้าร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พวกอัศวินฝึกหัดรีบเร่งออกไปช่วย นี่มันบ้าแท้ๆแคทลีนคิด ข้าศึกที่แท้จริงอยู่รอบด้านและอาณาจักรครึ่งหนึ่งกำลังลุกเป็นไฟ แล้วเรนลี่กลับนั่งอยู่ที่นี่เล่นทำสงครามเหมือนเด็กผู้ชายกับดาบไม้เล่มแรก